ครับนี่คือเขียงปู่ศรีโคตรตะบองปราบล้านช้างนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ย้อนหลังไปเมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับคือเขียงของท่านนะครับ นี่คือ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะครับ ให้ 8998 กับ 4994 ไปออก 9669 นะครับ รถพยายามจะให้โชคอยู่ครับ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อใต้ดินครับ ก็เลยพลาด เสียดายนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้เอาใหม่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเฟซเพื่อนไลน์ ติดตามได้ทางช่อง บ้านนาชาแนลคนละลึกชาตินะครับ นี่นะครับ รถ สองคัน ปู่ย่าเจ้าที่อยากจะให้โชคอยู่ แต่เอาไม่เป็นครับ มันอยู่ที่ดวงนะครับ ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่บุญวาสนา ว่าใครจะมีบุญ เก่า บุญวาสนาเก่าที่สร้างสมมา นี่ก็คือรถสองคัน คันนี้ 96 ข้างหน้า อีกคัน 96 ข้างหลังนะครับ น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยว งวดวันที่ 16 มิถุนาจะปล่อยแล้วครับ